ก็สวัสดีด้วยนะครับ เราอยู่กันในช่อง ไม่ต้องพูดแล้วไปดูเอาเองเถอะ โอเค จอเลย โอเคนะก็ วันนี้เราจะมาเล่น Sister Location แต่ขอแค่นี้ก่อนเพราะว่าต้องเปิด intro ตะกี้ หลุดเลย <laughs> หลุดเลย หลุดเลยตะกี้หลุดเลย จะเห็นได้ว่าผมมีแบบ fan art เยอะมาก ตรงนี้ ไม่รู้กูใช้ตังค์ไหนต่อไหนแหละ งั้นก็ ไปหรอ ต่อไม่ต้องงงอะไรหรอก เนาะ เดี๋ยวจะทำ intro ไม่ใช่ intro 1 2 3ทาย เฮ้ยเซอร์แคทเบบี้มาพอดีเว้ย คัดต้นไม้ไปเลย อยากให้เล่นแบบเนื้อเรื่องดี อยากให้เล่นแบบเนื้อเรื่องดี มีคนคอมเมนต์แน่ ไม่อะผมไปเล่นหลังไมค์มา ขี้เกียจเล่นแล้วขี้เกียจเล่นแบบเนื้อเรื่องแล้ว เล่นแบบนี้แหละ บอลลูน่าเนี่ยคือผมยังไม่รู้นะว่ามันเล่นยังไง เนี่ยแต่ไอ้พวกเนี่ยรู้หมดแล้ว ไอ้ชิบ น่ะหน้าเว็บไม่พร้อมใช้งาน เสร็จแม่งยากระตุก คลิปนี้อัดสั้นนิดนึงนะเพราะกูขี้เกียจอัดอีกแล้ว เนี่ยโอเค skip อ้าวล่ะผม skip มาเรียบร้อยแล้วผมก็ skip ตอนที่ผมเล่นแพ้ด้วยนะ ยังไม่ได้กดอัด <sighs> แม่งมาอีกแล้ว skip อีกแล้ว อ้าวเข้ามาเล่นแล้ว ไม่ได้กดนั่นไปด้วย มันมีแบบ ตัวที่มันจะเปิดแก๊สใช่ไหมสองตัวเนี่ยให้คุณ จับตาไว้ตลอดเวลาจับตาที่ power กับ oxygen นี่ไง ไม่มีเสียงช็อตนะที่ท่อเนี่ยเมื่อกดเสร็จเนี่ยต้องกดที่ท่อเลย ทางช่อง A นะช่อง A เนี่ยช่อง A ช่อง A เราเนี่ยมันจะมีแบบไอตัวที่มันเอาพลังงานตรงนี้ มันวิ่งมา และอย่าเปิดกล้องนานมากเกินไปนะเพราะเดี๋ยวไอตัวที่มันได้เปิดแก๊ส หรือออกซิเจนนั่นแหละ เนี่ยมันจะเข้ามาปิดหน้าจอ แล้วก็มี bullet ที่เราเปิดหน้าจอมากเกินไปนี่แน่ไงยังพูดไม่ทัน คอมพิวเตอร์ นี่ฮะ ไอตัวที่มันจะมา เราต้องอยู่ในจุดที่มันมีปุ่ม3ปุ่ม ปุ่ม3ปุ่มพอดี ก็ต้องตรงแบบนี้ ถ้าคุณไม่เห็นนะ เปิดให้ดู ตรงนี้ โอเค พอเดี๋ยวไม่ได้เล่น เพราะว่ามัน ถ้า LOL มาเนี่ย ถ้า LOL มันมาเนี่ย หรือโลบิ ถ้ามันมาเนี่ย คือชิบหาย มันบังหน้าจอ เปิดกล้องไม่ได้ คือตอนที่มันบังหน้าจอเรากดไอ้ตรงนั้นได้แหละ แล้วก็มันไม่สามารถกดกล้องลงได้ คืออย่างเกลียดอะ ไอ้โลบิ มันไม่ jump scare นะ คือเราไม่ตาย แต่ที่น่ารำคาญ มันคือมึง มึงเนี่ย มึงมาบังหน้าจอ นี่ บีบจมูกเฟรดดี้เลยซะเลย ให้วางกล้องไว้แต่ก่อน แล้วก็ค่อยเปิดมาอีกรอบหนึ่ง โอเค เหมือนที่บีสเลย มาเปิดอีก คือเราอยู่กันในโหมด easy นะ ก็ตะกี้ก็ไม่ได้อัดด้วยแหละ เพราะผม สคริปต์ตอนที่ผมตาย คือผมตายด้วยไอ้ตัวที่มันขึ้นมาทางช่องแอร์เนี่ย คือไม่ได้ดูกล้องไง ไปดูแต่ power กับออกซิเจนนี่ ผมเลยโดน jump scare เลยเนี่ย ก็ อ่ะนะ ไม่ได้อัด เสียใจด้วยนะ <laughs> คือถ้าเราส่องตัวไหนมากๆเนี่ย ตัวนั้นเนี่ยจะขยับน้อยลง อะไร power คือมึงปีนนานอีกนานไหม ซึ่งไอตัวที่มันเอา power แล้วก็ตัวที่มันปิดช่องแอร์มันเป็นตัวของ Circus Baby ซึ่งผมชอบพูดสลับแบบ Cat Baby Circus Baby เงี้ย โอเคอีกแล้ว ซึ่งยังไม่ปิดก่อนนะครับตอนนี้เพราะว่า เราเนี่ย จะต้อง โหตี 4 power 45มึงหลอยดวงกูแหละ คือถ้าแบบนี้ปิดรีบปิดเลย ตอนที่มันเปิดหน้ารีบปิดเลย เสียงดังโว้ย โอเค อธิบายแค่นี้ไม่มีอะไรมาก ปิดกล้อง เฮ้ย ปิดช่องไหน นี่ไง คือมันปิดไม่ทันน่ะ คลิปวิดีโอแค่นี้พอ